สวัสดีครับผมช่องไอป่าน1994นะครับวันนี้ก็จะมา แนะแนวเนาะการเปิดฝาเติมน้ำมันเกียร์นะครับในนิสสันมาร์ชนะครับ ก็อันนี้ผมได้เปลี่ยนถ่ายเปิดอ่างเรียบร้อยนะครับ ผมใช้เป็น NS3 นะครับทีนี้ก็ ผมลองดูในตาม YouTube นะครับตามโซเชียลเนาะไม่ค่อยมี วิธีการเท่าไหร่การเปิดฝาเติมน้ำมันเกียร์อะไรพูดง่ายๆ ก็ นี่นะครับเป็นตัว นี้เนาะ ก็มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับเวลาปิดฝาเนาะนี่ แล้วก็จะเป็นเขี้ยวนะครับนี่เนาะ ให้ดูเขี้ยว นี่เนาะ ก็ ผมก็เลยหาลวดเชื่อมนะครับเอาไปเจียเอาแหลมประมาณนี้นะครับบางๆเนาะให้ สามารถ แทงได้ ประมาณนี้นะครับก็ จะลองจะทำให้ดูนะครับว่ายังไงเนาะ ครับก็มันจะมีเป็นกอกาเนาะก็แล้วแต่ถอดก็ได้ไม่ถอดได้แล้วแต่บางคนถ้าง่ายๆก็ถอดออกนะครับจากนี้ประมาณนี้ถอดออก โล่งๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวชุดสายไฟนี่เนาะ ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ ผลักให้มันสามารถเห็นได้ ถามว่ารูเติมอยู่ตรงไหนนะครับ จากบริเวณพัดลมหม้อน้ำนะครับ นี่นะครับ ชัดหรือเปล่า ลองซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันน่าจะมันจะย้อนแสงนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลอง แก้ ให้ชัดๆนะครับ นี่นะครับนี่เนาะตัวดำๆเนี่ยนะครับนี่เนาะ มันจะอยู่ข้างล่างๆนะครับนี่นะครับ ข้อบางทีโทรศัพท์เข้าไปยากนะครับ ทำให้ค่อย ดูยากหน่อย ก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ ให้เราเอาเหล็กแหลมนะครับ ทิ่มลงไปบริเวณตรงนี้นะครับนี่เนาะ มันจะเป็น ก็ ถ้าทำให้ดูก็ได้ยากหน่อยเพราะว่ามุมมันก็น้อยๆนะครับนี่เนาะ แทงอยู่ระหว่างเหล็กกับเขี้ยวนะครับ นี่ประมาณนี้ครับแล้วก็ งัดหน่อยนะครับ ก็จะพยายามทำให้ชัดนะครับนี่เนาะ มันจะมีระหว่างเหล็กนะครับประมาณนี้นะครับ ชัดไหมครับ นี่ นะครับเสียบประมาณนี้นะครับ ตัวดำกับหลังเลยนะครับแล้วก็ จะลองชักนะครับ ครับก็ถ้างัดแล้วก็มันจะดึง ยกนี่นะครับประมาณนี้นะนี่ ออกได้เลย ก็ต้องบอกว่ามันก็จะยุ่งยากเลยนะครับก็คือสำคัญก็คือต้องเอาเหล็กนะครับกด ตรงนี้แล้วเนี่ยเคลียร์ตรงนี้อะไรเนี่ย มันติดแค่บริเวณปลายๆนี่นะครับตรงนี้เนาะ นี่เอง ก็ ในผมคิดผมก็อาจจะคงไม่ใช่อยู่ดีก็แต่ก็ต้องลอง เอาไปทำดูนะครับคนที่จะเปลี่ยนถ่ายเองเนาะก็เอามาให้เป็นแนวทางเพราะบางคนแบบเปิดยากจริงๆแต่ก็นั่นแหละ ต้องเอาเหล็กเล็กๆครับแย่นะครับเหมือนที่ผมทำให้เนี่ยแหละแล้วก็งัด แทงให้ตัวดำน้ำเนี่ยเข้ามาฝั่งในนะครับ โอเคนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ